สวัสดีครับ สวัสดีชาวราศีตุลทุกท่านนะครับ ผมติ๊ก และนี่คือ Channel Soulflow Guidance นะครับ ในคลิปนี้จะเป็นดวงชะตาของชาวราศีตุลประจำเดือนธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งเป็นเดือนสุดท้ายของปีนี้แล้วนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมาโดยตลอดนะครับ แล้วก็ขอบยินดีต้อนรับชาวราศีตุลที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปผมครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะครับ ใน Channel นี้เลยนะ ยินดีต้อนรับนะครับ ก็ ในคลิปนี้จะเป็นการดูดวงในรูปแบบของ general reading นะครับ หรือเป็นการดูแบบทั่วๆไป ไม่ได้เจาะจงที่ดวงของใครคนใดคนหนึ่งนะครับ ก็ขอให้ดูกันแบบสนุกๆนะครับ อย่าไปจริงจังกับมันมากนะครับ ขอให้ดูเพื่อเป็นเพียงแนวทางในการดำเนินชีวิตเท่านั้น สนใจดูดวงส่วนตัวกับผมนะครับ ดูที่ description ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ จะมีรายละเอียดอยู่ แล้วก็คำถามโบนัสนะครับ ที่ผมจะให้ท่านถามได้คนละหนึ่งคำถาม ซึ่งมีอยู่ในทุกคลิปอยู่แล้วนะครับ ผมจะมีเขียนกติกาไว้ที่ช่อง description ด้านล่างของคลิปนี้เช่นกันนะครับ ลองไปอ่านดูนะครับ ถ้าเกิดว่ามีข้อไหนที่เป็นข้อห้ามในกติกาที่ผมเขียนไว้เนี่ย และมีการถามเข้ามาผมต้องขออนุญาตนะครับ ผมจะไม่ได้ตอบให้นะครับ ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ แล้วก็เช่นเคยนะ การตอบคำถามเนี่ย เป็นการผมทำเพื่อเป็นการสร้างบุญสร้างกุศลนะครับ ถ้าใครที่ดูแล้วอยากร่วมอนุโมทนานะครับ ก็สามารถพิมพ์คำว่าสาธุไว้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้ด้านด้านล่างของคลิปนี้ได้เลยนะครับ ผมจะได้รู้ว่าคุณมาร่วมสาธุหรืออนุโมทนายินดีนะครับ การอนุโมทนาสาธุยินดีในบุญมันคือการยินดีในบุญที่ผมที่ทำนะครับ ถ้าผมทำบุญ สร้างบุญสร้างกุศล แล้วคุณมาร่วมสาธุหรือมาร่วมยินดีนะครับ ก็เท่ากับคุณก็ได้บุญนั้นไปด้วยเหมือนกันนะครับ ถ้าดูแล้วชอบก็อย่าลืมกดติดตามหรือกด subscribe นะครับ และถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ โอเค ทีนี้เรามาดูไพ่เซตแรกกันเลยนะครับ สำหรับในไพ่เซตแรกนะครับ ภาพรวมดวงของชาวราศีตุลในเดือนนี้ต้องบอกว่าต้องเหนื่อยหน่อยนะครับ ในเรื่องของ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานนะครับ หรือว่าเรื่องของคนรอบข้างเนี่ย ในเดือนนี้มันจะมีแรงกดดันเข้ามานะครับ แล้วก็ สำหรับราศีตุลบางท่านนะครับ ที่เหมือนกับรอเรียกว่ารอผลอะไรบางอย่างนะครับ ที่คุณกำลัง เหมือนกับบางคนอาจจะเป็นการรอผลสอบ บางคนอาจจะเป็นรอลุ้นโบนัสนะครับ หรือบางคนอาจจะเป็นรอเรียกว่า ทำเอกสารอะไรบางอย่างไป แล้วก็รอผลตอบกลับมานะครับ หรืออาจจะเป็นเรื่องของการอนุมัติเงินหรืออะไรพวกนี้นะฮะ ต้องบอกว่าในเดือนนี้ มันยังไม่ได้คำตอบนะครับ ยังต้องรอต่อไปก่อน แล้วก็ สิ่งที่จะต้องระวังมากๆเลยสำหรับชาวราศีตุลในเดือนนี้นะครับ คือเรื่องของเงินนะ เรื่องของการเงิน คือสำหรับชาวราศีตุลบางท่านนะครับ คุณอาจจะเป็นคนที่เรียกว่าสนุกกับปาร์ตี้นะครับ แล้วปีแล้วแล้วตอนนี้เป็นเดือนสุดท้ายของปีแล้วนะครับ แน่นอนว่าทุกคนก็อยากที่จะไปสนุกกับช่วงปาร์ตี้สิ้นปีนะครับ แต่ว่าตรงนี้ต้องบอกว่าให้ระวังในเรื่องของการปาร์ตี้นี่แหละว่าคุณอาจจะใช้เงินมากเกินพอดีนะครับ และจะกลายเป็นปัญหาในภายหลังได้ สำหรับราศีตุลบางท่านนะครับ ที่ไม่ได้ชอบปาร์ตี้นะครับ คุณอาจจะเหมือนกับ เรียกว่ามีโอกาสในการลงทุนอะไรบางอย่างเข้ามาแล้วก็ คุณอาจจะเหมือนแบบ เรียกว่าถ้าเป็นอย่างหุ้นอย่างเงี้ยนะฮะคือเหมือนแบบลงทุนไปแล้วนะครับ ซื้อหุ้นไปแล้วนะแล้วรอที่มันจะขึ้นขึ้นแต่มันไม่ขึ้นแล้วติดดอยอยู่อะไรแบบนี้นะครับ ก็ถึงเวลาที่ต้องคัดลอสแล้วนะครับ อย่าเก็บมันเอาไว้นะ เพราะว่าในอนาคตมันอาจจะมีปัญหา ก็คือมันอาจจะเหมือนแบบ อีกนานเลยนะครับ กว่ามันจะตีกลับมาเป็นคืนทุนได้นะครับ อะไรแบบนี้ แต่ถ้าคัดลอสตั้งแต่เวลานี้นะครับ คุณอาจจะเสียหายน้อยกว่า ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับ ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ถ้าเป็นเรื่องของหุ้นก็ควรจะปรึกษาผู้เชี่ยวชาญก่อนนะครับ แล้วค่อยตัดสินใจ ในเดือนนี้ชาวราศีตุลหลายๆคนนะครับ เรียกว่า คือต้องบอกว่าภาพรวมของดวงคุณในเดือนนี้มันเหมือนเป็นอะไรที่เป็นการส่งท้ายของปีจะดีกว่านะฮะมันมีบางเรื่องที่เหมือนกับ เอ่อเรื่องของความสัมพันธ์เนี้ย มันก็จะเกิดปัญหาซับซ้อนอะไรบางอย่างขึ้นนะครับ คือไม่ได้ทะเลาะกันนะ แต่มันอื่นๆกันนะครับ มันก็เลยเหมือนแบบยังแก้ปัญหา เขาเรียกว่าอะไรมันยังไม่ค่อยแฮปปี้สักเท่าไหร่นะครับ มันอาจจะเป็นลักษณะของของการที่คนรักคุณกำลังเครียดอะไรบางอย่างแต่เขาไม่บอกคุณ หรือเขาไม่กล้าบอกคุณก็เป็นได้นะครับ หรือตัวคุณเองนั่นแหละที่เครียดแล้วไม่กล้าบอกเขานะครับ ความสัมพันธ์มันไม่ได้ขัดแย้งอะไรกัน แต่ว่ามันเป็นไปในทางที่แบบมันอึนๆใส่กันนะฮะ หรือแบบอึดอัดอะไรแบบนี้นะครับ ก็จะต้องระวังในเรื่องนี้ด้วยนะ ก็คำแนะนำนะครับสำหรับในเดือนนี้ขอให้ชาวราศีตุลทุกท่านนะครับ เรียกว่า คิดซะว่ามันคือการมันเป็นเหมือนแบบ โชคร้ายส่งท้ายปีก็แล้วกันนะครับ ขอให้ตั้งจิตอธิษฐานนะครับว่าให้เรื่องราวร้ายๆทั้งหลายที่เราประสบมาทั้งปีที่มันหนักๆมาทั้งปีแล้วนะครับ ให้จบหมดไปพร้อมกับเดือนนี้นะครับ ปีหน้าฟ้าใหม่ขอให้คุณได้พบกับสิ่งที่มันดีๆเข้ามาในชีวิตนั่นเองนะครับ ทีนี้เรามาดูกันนะ เปิดอีกสักเซตหนึ่งนิดหน่อยนะครับว่า แล้วถ้าปัญหาที่มันอึดอัดใจที่มีอยู่ในเวลานี้ จะแก้ปัญหายังไงถึงจะออกมาดีนะ โอเค ก็ สำหรับชาวราศีตุลหลายๆท่านที่ เรียกว่าเป็นคนที่มีความสามารถในการทำงานสูงนะครับ มี skill ทักษะในการบริหารทักษะในการตัดสินใจได้ดีอยู่แล้วเนี่ยนะครับ ต้องบอกได้เลยว่าสิ่งนี้มันจะช่วยคุณผ่านปัญหานี้ไปได้แบบไม่ยากเย็นนะครับ อาจจะแก้ปัญหาได้ประมาณช่วงของกลางเดือนจนถึงปลายเดือนไปแล้วด้วยซ้ำนะครับ ก่อนที่จะหมดเดือนนะ ก็จะแก้ปัญหานี้ได้ อาจจะเป็นลักษณะของที่จะต้องขอความช่วยเหลือจากคนในครอบครัวของคุณนะครับ คุณพ่อคุณแม่นะครับ พี่ชายน้องชาย พี่สาวน้องสาวนะครับ ที่เขาสามารถช่วยเหลือคุณในเรื่องของเงินได้นะครับ หรือสำหรับบางคนนะ จริงๆอาจจะไม่ต้องขอความช่วยเหลือก็ได้ คุณอาจจะมีเงินเก็บอะไรบางอย่างที่คุณต้องการสงวนเอาไว้ไม่ใช้ นะ อาจจะต้องเอาควักออกมาสักส่วนหนึ่งนะครับ เพื่อมาแก้ปัญหาเรื่องของการเงินนะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอย่างที่บอกนะครับ ถ้าคุณบริหารการเงินดีตั้งแต่ต้นเดือนนะครับ มันจะไม่มีปัญหาเลยในปลายเดือนนะครับ ฉะนั้นนะ แต่ถ้าเกิดว่ามันพลาดไปแล้วนะครับ จำเป็นต้องใช้จ่ายมี อ่า เรียกว่าภาษีสังคมนะ ต้องไปกินเลี้ยงไปขอบคุณลูกค้าหรือว่าไปอะไรแล้วทำให้คุณมีการใช้จ่ายมากขึ้นเป็นพิเศษ จนหลุดการควบคุมไปอะไรแบบนั้นนะครับ ก็อาจจะต้องถึงเวลาที่จะต้องควักเงินส่วนตัวบางส่วนขึ้นมาเพื่อแก้ปัญหานี้ก็เป็นได้นะครับ แต่โดยรวมแล้วนะฮะ ดูแล้วเนี่ยเชื่อว่าถ้าคุณไม่ได้เพิกเฉยกับปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับ คุณจะแก้ปัญหา คุณจะแก้ไขปัญหานี้ได้อย่างแน่นอนนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูไพ่เซตถัดไปกันครับ สำหรับในไพ่เซตที่สองนะครับ จะเป็นเรื่องของการงานการเงินของชาวราศีตุลนะครับ ต้องบอกว่าช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่ สำหรับชาวราศีตุลบางท่านนะครับ อันนี้ไม่ใช่ทุกคนนะ ถ้าคุณทำอะไรบางอย่างที่ไม่ดีมาก่อนนะครับ ในเรื่องของการงานการเงิน เช่นอาจจะเหมือนแบบทำผิดกติกา หรือว่าทำผิดกฎบริษัท หรือว่ามีการซุกปัญหาอะไรบางอย่างเอาไว้นะครับ ในเดือนนี้ปัญหาเหล่านั้นน่ะมันจะผุดขึ้นมานะครับ แล้วก็ ถึงแม้ว่าเดือนนี้จะเป็นเดือนที่ชาวราศีตุลหลายๆคนนะครับ มีความพยายามความตั้งใจที่จะรีบทำงานให้เสร็จให้จบนะฮะ ก่อนที่จะถึงช่วงเวลาวันหยุดสิ้นปีนะครับ แต่ในปัญหาที่เข้ามาเนี่ย ช่วงต้นเดือนจนถึงกลางเดือนเนี่ย ปัญหาที่ซุกไว้นะครับ มันจะโผล่ขึ้นมา แต่ถ้าคุณไม่เคยทำอะไรผิดมาก่อนนะครับ คุณ อ่า เขาเรียกอะไร คือทำทุกอย่างมาโดยถูกต้องนะครับ อาจจะมี เรียกว่ามีเหมือนกับเป็นปัญหาอะไรบางอย่างเข้ามานะครับ เป็นปัญหาที่เหมือนเป็นปัจจุบันทันด่วนที่คุณไม่ได้วางแผนมาล่วงหน้านะครับ แต่ว่าปัญหานี้ ต้องบอกว่ามันเป็นปัญหาที่คุณสามารถแก้ไขได้ด้วยตัวคุณเองนะครับ อาจจะมีความช่วยเหลือนะครับ จากเพื่อนร่วมงานนะครับ เลือกหรือคนรอบข้างหรือแม้แต่คนรักของคุณนะครับ ที่เขาสามารถช่วยคุณในเรื่องของปัญหานี้ได้ แล้วเขาก็พร้อมที่จะช่วยด้วยนะครับ ถ้าคุณเพียงแค่คุณเอ่ยปาก นะ ต้องบอกว่า ปัญหาเนี้ยคุณไม่จำเป็นต้องเครียดกับมันคนเดียวนะครับมีคนที่จะพร้อมช่วยเหลือคุณอยู่เสมอนะครับคนที่เรียกว่าถ้าคุณทำผิดอะไรบางอย่างและปัญหามันผุดขึ้นมาอันนี้ก็เหมือนกันนะก็ก็มีคนพร้อมที่จะช่วยเหลือคุณนะครับถ้าคุณกลับตัวกลับใจแล้วก็ยอมรับปัญหาที่เกิดขึ้นแล้วก็แก้ไขมันนะครับมีคนช่วยคุณแน่นอนไม่ต้องกังวลนะฮะ แล้วก็ สำหรับชาวราศีตุลในหลายๆท่านนะครับคุณมีการตีกรอบอะไรบางอย่างในเรื่องของการทำงานนะครับแล้วกรอบนี้แหละเป็นตัวที่บีบคุณให้มาเจอกับปัญหานี้นะครับจะเรียกว่ามันเป็นอีโก้ของคุณเองอย่างหนึ่งก็เป็นไปได้เหมือนกันนะแล้วตัวนี้คือต้องบอกว่าถึงเวลาที่คุณจะต้องออกนอกกรอบนะครับออกนอกกรอบในที่นี้ หนึ่งความหมายคือคุณจะอาจจะต้องฟังคนอื่นบ้างนะครับเขาอาจจะแนะนำคำอ่าเขาเรียกว่าวิธีแก้ไขอะไรบางอย่างมาแต่คุณน่ะ อาจจะมองว่ามันไม่โอเคมันไม่ดีหรือมันไม่ดีเท่ากับสิ่งที่คุณวางเอาไว้นะครับแต่ว่าถ้าคุณทำมาโดยตลอดแล้วคุณยังแก้ไขปัญหาไม่ได้นะครับการรับฟังคนอื่นและลองทำตามก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับมันก็จะช่วยให้คุณแก้ปัญหานี้แล้วก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะครับสุดท้ายแล้วนะครับปัญหาทุกอย่างนะตั้งแต่ช่วงกลางเดือนจนถึงปลายเดือนเนี่ยมันจะจบสิ้นลงนะแล้วก็คุณทุกคนก็จะ เรียกว่าสามารถที่จะช่วยกันฟันฝ่าปัญหานี้ไปได้ด้วยดีนะครับเป็นไปตามเป้าที่ตัวเองหวังไว้ได้เลยนะ ทีนี้เรามาดูกันนะครับว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ กับจักรวาลนะอยากจะบอกอะไรมีเมสเสจข้อความอะไรจะจะบอกกับชาวราศีตุลไหมนะครับ Spirit Spirit has a plan นะครับ It's time to release negativity นะครับ และอีกใบหนึ่งนะฮะ ใบสุดท้ายก็คือ Recovery นะครับ โอเค สามใบที่ออกมานะครับหมายความว่า ไม่ว่าวันนี้นะครับอะไรที่เกิดขึ้น มันเป็นเป็นผลมาจากการกระทำของคุณทั้งหมดนะครับถ้าเป็นเรื่องที่คุณเก็บซ่อนอะไรบางอย่างไว้ใต้พรมแล้วมันผุดขึ้นมาในเดือนนี้นะก็มันก็คือผลจากตัวคุณเองนั่นแหละแต่ว่าไม่ว่าอะไรก็ตามนะครับต้องบอกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยช่วยเหลือคุณนะครับราศีตุลฮะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาคอยช่วยเหลือคุณอยู่ตลอดนะครับ ถ้าคุณเจอปัญหาอะไรนะครับท่านก็คอยเอาใจช่วยคอยช่วยเหลืออยู่ห่างๆนะครับ แล้วก็ถ้าจะให้ดีนะครับอยากจะเชิญชวนให้ชาวชาวราศีตุลนะครับไปทำบุญ อาจจะเป็นการทำบุญตักบาตรตอนช่วงเช้าๆนะครับหรือไปถวายเพลถ้ามีเวลาว่างนะครับ แล้วก็อุทิศส่วนกุศลอุทิศบุญกุศลของคุณเนี่ยให้กับเจ้ากรรมนายเวรนะครับ อันนี้ต้องบอกก่อนให้ตัวคุณเองก่อนนะครับพอตัวคุณเองมีกำลังคุณก็อุทิศให้กับเทพพยดาเทวดานางฟ้าที่ปกปักรักษาตัวคุณอยู่นะครับให้ท่านมีกำลัง เมื่อท่านมีกำลังแล้วท่านก็สามารถที่จะไปต่อกรหรือว่าขอโทษทีนะไปเจรจา นะครับกับเจ้ากรรมนายเวรของคุณให้ได้แล้วคุณก็ค่อยอุทิศบุญกุศลให้กับทางท่านเจ้ากรรมนายเวรนะครับตัวคุณมีกำลังเทวดาผู้คุ้มครองคุณมีกำลังเขาก็จะคุยกับเจ้ากรรมนายเวรของคุณได้ดีขึ้นสื่อสารได้ชัดเจนขึ้นนะครับก็อาจจะช่วยก็จะช่วยให้ท่านเจ้ากรรมนายเวรของคุณเนี่ยเขา เรียกว่ารับทราบว่าคุณมีความสำนึกหรือว่าคุณมี ความ อยากที่จะแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นระหว่างคุณกับเจ้ากรรมนายเวรเนี่ยนะครับมากขึ้นนะครับเขาก็จะมีเรียกว่า เหมือนกับเป็นการให้อภัยนะครับหรือว่าทุเลาความอาฆาตที่เขามีต่อคุณเนี่ย คือลดลงนะฮะ ก็จะทำให้ชีวิตของคุณมีความ ดีเขาเรียกว่าประสบความสำเร็จดีขึ้นนะครับมีความรู้สึกว่ามันสบายขึ้นนะ ต่อก็อย่าลืมหาเวลาไปทำบุญนะครับแล้วก็ สำหรับชาวราศีตุลหลายๆท่านนะครับถ้าคุณเป็นโรคซึมเศร้าอยู่นะฮะถ้าคุณเป็นโรคซึมเศร้าอยู่แล้วดูนะว่าคุณกินยาครบหรือเปล่านะครับถ้าคุณกินครบ ก็อาจจะต้องหาเวลาไปทำกิจกรรมอะไรบางอย่างที่มันเยียวยาจิตใจคุณด้วยนะครับเพื่อให้คุณเนี่ย สามารถที่จะสู้ต่อไปได้โดยที่ ไม่เขาเรียกว่า ไม่มีผลกระทบต่อจิตใจคุณมากนักนะครับแต่ถ้าคุณ ดูแล้วนะคุณลืมกินยาหรืออะไรเนี่ยก็อาจจะต้องไปพบแพทย์สักหน่อยหนึ่งนะครับเพื่อแก้ไขปัญหานี้ให้เรียบร้อยนะ ต้องระวังในเรื่องสภาพจิตใจของตัวเองให้ดีนะครับเพราะปัญหาที่เข้ามาทบมากระทบคุณในเดือนนี้มันอาจจะส่งผลต่อจิตใจคุณพอสมควรแต่ถ้าคุณเข้มแข็งนะครับหรือว่าคุณมีการรักษาอย่างต่อเนื่องนะมันก็จะผ่านปัญหานี้ไปได้ ไม่โดยไม่ไม่ไม่มีปัญหาอะไรนะครับดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับสำหรับชาวราศีตุลทุกท่านเลยนะการทำงานหนักเป็นเรื่องที่ช่วยที่คุณอาจจะเหมือนแบบ เป็นความชอบของคุณหรือว่าเป็นของถนัดของคุณอยู่แล้วนะครับแต่ก็อย่าลืมสุขภาพคุณด้วยนะเพราะว่าถ้าคุณ เกิดอุบัติเหตุหรือว่ามีปัญหาเรื่องของสุขภาพตามมาเนี่ยไม่มีใครช่วยคุณได้นอกจากตัวคุณเองนะครับ ก็ต้องระวังในข้อนี้ด้วยนะ อ่ะโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูไพ่เซตถัดไปกัน สำหรับไพ่เซตที่สามนะครับจะเป็นเรื่องของความรักของราศีตุลนะครับต้องบอกว่าเซตนี้จะเป็นของคนที่มีคู่นะครับ ชาวราศีตุลหลายๆคนนะครับที่ผ่านมาคุณอาจจะมีปัญหากับคู่ของคุณนะครับแล้วก็ยังอยู่ในช่วงเวลาที่มันเหมือนกับ เรียกว่าหน้าสิวหน้าขวานสำหรับคู่ สำหรับชีวิตคู่ก็แล้วกันนะคือเหมือนคุณจะต้องคุณคุณสองคนมีการทะเลาะกันนะครับแล้วก็มีเรื่องที่จะต้องตัดสินใจร่วมกันอะไรบางอย่างเพื่อแก้ปัญหานะครับแล้วก็ ดูเหมือนคุณเองจะเป็นฝ่ายเสียเปรียบในการทะเลาะนี้ด้วยนะครับอาจจะเป็นความผิดที่คุณเคยก่อเอาไว้นะครับหรืออาจจะเป็นเรื่องที่คุณ เรียกว่าเหมือนมันไม่ได้ตั้งใจอะนะแต่ว่ามันทำให้เกิดปัญหาขึ้นมาแล้วอะไรประมาณนี้นะครับ ในเดือนนี้ถามว่าช่วงจะทำอย่างไรนะครับ ต้องบอกว่าการแก้ปัญหาในเดือนนี้อาจจะมีเรื่องของการเงินเข้ามาเกี่ยวเกี่ยวข้องนะครับ ก็อาจจะต้องไปคู่ของคุณสักนิดหนึ่งนะครับ เพื่อเป็นการแสดงสปิริตให้เขาเห็นว่าคุณน่ะอยากที่จะแก้ปัญหาและอยากที่จะคืนดีจริงๆนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าผลจากการเปย์เนี่ยมันจะช่วยให้แก้ปัญหานี้ได้จริงๆนะครับ คือไม่ใช่ว่าเขาไม่ใช่คู่คุณเขาหน้าเงินนะ แต่คุณอาจจะเหมือนแบบทำอะไรทำลายความเชื่อมั่นอะไรบางอย่างในให้เขาอะ ไม่เชื่อคุณไม่เชื่อถือคุณนะครับ แต่การที่คุณยอมจ่ายตรงนี้ไปเนี่ยมันอาจจะเป็นการพาไปกินข้าว หรือว่าอาจจะเป็นการจ่ายเงินช่วยแก้ปัญหาให้เขาอะไรบางอย่างในชีวิตเขาเนี่ยนะอาจจะเป็นเหมือนเราเขากำลังต้องการความช่วยเหลือทั้งเรื่องของการเงิน แล้วคุณยอมจ่ายตรงส่วนนี้ไป นะครับ มันเป็นการซื้อใจเขากลับมานะก็โดยภาพรวมนะครับ เรียกว่าในเดือนนี้ ความรักของคุณจะเป็นลักษณะของการที่เหมือนกับคุณจะต้องแลกอะไรบางอย่างไปนะครับ เพื่อให้ได้ความเชื่อถือความเคารพซึ่งกันและกันและความรักกลับมาในสภาวะที่ดีขึ้นนะครับ ก็เหมือนกับเป็นการใช้เงินแก้ปัญหานะจะว่าอย่างนั้นก็ได้นะครับ แต่ในจริงๆแล้วต้องบอกว่าไม่ใช่แก้ปัญหาด้วยความไม่จริงใจนะ แต่เป็นการซื้อความเชื่อใจกลับคืนมามากกว่า นะครับ แล้วก็ตัวคุณเองต้องบอกว่า ตัวนี้มันอาจจะไปเชื่อมโยงกับทั้งพื้นภาพรวมของดวงนะครับ แล้วก็ ตัวเรื่องของการงานการเงินนะ ก็คือเรื่องเรื่องของการใช้เงินนะครับ ถึงแม้ว่าคุณจะต้องใช้เงินเพื่อซื้อใจ คู่ของคุณกลับมานะครับ แต่ก็ต้องระวังในเรื่องของการไม่ใช้มากจนเกินไปด้วยนะ เดี๋ยวมันจะกลายเป็นปัญหาทีหลังได้นะครับ แต่โดยรวมนะครับ โดยสุดท้ายแล้วเนี่ย คุณจะผ่านปัญหานี้ไปได้นะครับ เพราะว่าใบสุดท้ายคุณได้เป็น King of Pentacles นั่นแปลว่าความรักของคุณจะมีความมั่นคงมากยิ่งขึ้นนะครับ แม้ว่ามันจะเป็นการใช้เงินแก้ปัญหา แต่มันไม่ใช่การที่ซื้อ เหมือนไม่ได้แบบเขาเรียกว่าอะไร เหมือนไม่ได้เอาวัตถุไปซื้อเขาอะนะครับ ไม่ได้เป็นการซื้อเขาด้วยซื้อใจเขาด้วยวัตถุ แต่เป็นการซื้อความเชื่อใจกลับคืนมานะครับ เป็นการแสดงความจริงใจของคุณให้เขาเห็น ให้เขากลับมามีความเชื่อใจคุณอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับ ทีนี้เรามาดูกันว่าสำหรับคนโสดนะครับ คนโสดที่ยังไม่มีใครนะ ยังไม่มีใครจะไม่มีใครคุยเลยนะ ในเดือนนี้จะเป็นไงบ้าง โอเค สำหรับคนโสดนะครับที่ยังไม่มีใครคุยนะครับ ต้องบอกเลยว่า ในเดือนนี้นะฮะ คุณ ชาวราศีตุลบางคนอาจจะเป็นคนที่โสดแบบชิลๆนะครับ โสดแบบไม่ไม่ได้แคร์เรื่องของความรักว่าจะมีใครเข้ามานะครับ หรือสำหรับบางคนที่แบบว่า เรียกว่าเหมือนกับถึงแม้ว่าอยากจะมีคนเข้ามาแต่ยังไม่มีใครแล้วคุณสามารถอยู่กับตัวเองได้นะครับ ในเดือนนี้คุณจะได้เจอกับใครบางคนเข้ามาแบบกระทันหันนะครับ คนคนนี้อาจจะเป็นลักษณะของการที่คุณอาจจะไปเจอเขาตามปาร์ตี้ นะครับ หรืออาจจะไปเจอกับ เขาเรียกว่าเหมือนแบบ เพื่อนนะเพื่อนเขาพามานะเป็นเพื่อนของเพื่อนอะไรแบบนี้แล้วแบบมาเจอกันแบบโดยไม่คาดฝันนะครับ เพื่อนเขาอาจจะแค่แวะมาหาคุณแล้วคนคนนี้เขามาด้วยอะไรเงี้ยนะคุณเห็นก็ปิ๊งเลยอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็เอ่อเรียกว่าไม่ได้ตั้งตัว คือคุณไม่ได้ตั้งตัวว่าคุณจะไปเจอใครสักคนอยู่ดีๆคนนี้โผล่ขึ้นมาเลยสักอย่างนั้นนะครับ แล้วก็ ต้องบอกว่าคนคนนี้เขาเป็นคนที่ เรียกว่ามีนิสัยที่ค่อนข้างลึกลับนะครับ หรือคุณอาจจะแค่รู้สึกว่าเขาเป็นคนลึกลับ เขาไม่ค่อยเปิดเผยตัวตน เขาไม่ค่อยคุยเรื่องของตัวเองสักเท่าไหร่นะครับ แต่เขาอะดูแล้วเนี่ยเรียกว่า ถ้าในเรื่องของความรักเนี่ย คนคนนี้เขาน่าจะเหมือนแบบ ดูเป็นคนที่ใส่ใจในเรื่องของความรักนะครับ ดูเป็นคนที่สามารถดูแล take care คุณได้นะครับ หรือว่าเป็นคนที่ ถ้าคุยแล้วคุณจะรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่รักจริงหวังแต่งอะไรแบบนี้นะฮะ ก็ คนนี้จะเข้ามาแบบกระทันหันนะครับ ก็ยินดีด้วยนะครับ ส่วนถามว่าจะเป็นคู่รักที่ดีหรือเปล่าสำหรับคุณนะครับ ต้องบอกว่า อันนี้ ต้องเป็นเรื่องของอนาคตนะครับ เพราะในเวลานี้ไพ่ที่ขึ้นมาเนี่ยมันขึ้นมาในพลังงานในลักษณะที่ว่าเป็นการเจอกันแบบไม่ตั้งตัวซะมากกว่านะครับ ในเรื่องของการสานสัมพันธ์เป็นไปได้ครับ มีโอกาสที่จะกลายเป็นความสัมพันธ์ที่ดีกับคุณได้นะในอนาคต อาจจะยังไม่ใช่เดือนนี้ เดือนนี้อาจจะแค่เหมือนแบบเจอเจอเจอกันคุยกัน แนะนำตัวให้รู้จักกันนะครับ หรืออาจจะแบบ add friend กันก็ได้อะไรแบบนี้ add ไลน์อะไรแบบนี้แล้วเริ่มคุยนะครับ เป็นลักษณะนั้นมากกว่า ยังไม่ได้ก้าวหน้าจนถึงขั้นที่จะจะสรุปเป็นแฟนอะไรกันได้แบบนั้นนะครับ ก็ ถ้าเจอคนคนนี้เข้ามานะครับ อาจจะคุณคุณเองอาจจะต้องเหมือนแบบ เรียกว่าไว้ตัวนิดหนึ่งนะครับ อย่าแบบไปซะจนหมด ทุกอย่างเลยนะครับ ดูท่าทีเขาไปก่อนนะ แล้วเดือนหน้าค่อยมาดูกันอีกทีหนึ่งว่าจะยังไงต่อนะครับ สำหรับคนโสดที่มีคนริวอยู่แล้วนะครับ ยังไม่สถานะยังไม่ชัดเจนจะเป็นยังไงในเดือนนี้นะครับ โอเค ในเดือนนี้นะครับ ถ้าคุณอยากจะให้ความสัมพันธ์ของคุณก้าวหน้านะครับ คุณอาจจะต้องเรียกว่า take risk นะครับ หรือรับความเสี่ยงอะไรบางอย่าง หรือ เป็นลักษณะที่คุณต้องกล้าที่จะแสดงออกอะไรบางอย่างออกไป เป็นฝ่ายที่แสดงออกไปก่อนนะครับ แล้วก็เป็นลักษณะอาจจะเป็นการพูดคุย หรือว่าเป็นการประกาศตัวให้รู้ว่าเออเนี่ยเราชอบเธอนะ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เป็นการที่แบบทำให้เขารู้ตัวสักทีว่าคุณชอบเขานะครับ หรือเป็นการที่เหมือนกับคุณพูดไปเพื่อเป็นการประกาศรับรู้แล้วว่าคุณต้องการสถานะที่ชัดเจนจากเขานะครับ ถ้าคุณกล้านะครับ คุณจะได้รับสิ่งที่คุณต้องการนะในเดือนนี้นะครับ ทีนี้เรามาดูกันว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลนะครับ มีข้อความอะไรที่อยากจะบอกกับ ราศีตุลในเรื่องของความรักนะครับ Emotions are natural and necessary part of life นะครับ but they can also distort your perception and cloud your vision. In order to see things clearly, you must let go for resentment นะครับ ก็ ในเรื่องของความรักนะครับ ชาวราศีตุลผมเชื่อว่าคุณหลายๆคน เป็นคนที่ไม่กล้าแสดงออกอะไรบางอย่างที่เป็นในเชิงเนกาทีฟเวลาที่เวลาที่จะต้องคุยกับคนรักของคุณนะครับ คุณอาจจะกลัวที่คุณจะเสียเขาไป หรือว่าคุณอาจจะไม่กล้าแสดงความไม่พอใจของตัวเองออกมา เวลาที่คนรักคุณเขาทำอะไรไม่ถูกทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้อง นะครับ ก็ ผมก็คิดว่าคุณควรที่จะ ซื่อตรงต่อความรู้สึกของคุณให้มากกว่านี้นะครับ ราศีตุลนะครับ ราศีตุลคือราศีของตราชั่งนะครับ ชาวราศีตุลจะเป็นคนที่ไม่เขาเรียกอะไรไม่ยอมรับในสิ่งที่มันอยุติธรรมสำหรับคุณนะครับ แต่ไม่รู้ทำไมในเรื่องของความรักคุณกลับยอมจังเลยนะ <laughs> ก็ต้องแก้ไขปัญหาตรงจุดนี้ด้วยนะครับ คือ คุณการที่คุณยอมหมดทุกอย่างไม่ได้หมายความว่าผลลัพธ์ที่ได้แล้วสุดท้ายจะออกมาดีนะฮะ ดังนั้นนะครับ ในเวลานี้นะครับ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานะไหนนะครับ สถานะของคนโสดที่กำลังพยายามจะจีบหรือเอาชนะใจนะครับ หรือคนที่มีคู่แล้วนะครับ การที่คุณแสดงความไม่พอใจในความอยุติธรรมที่คุณได้รับนะครับ ในความสัมพันธ์ มันก็เป็นการแสดงจุดยืนที่คุณทำให้เขาเห็นได้เหมือนกันว่า ถ้าคุณถูกเอาเปรียบในเรื่องของความสัมพันธ์ คุณกล้าที่จะปฏิเสธ ในขณะเดียวกันคุณก็จะไม่ยอมที่จะให้เขาถูกคุณเอาเปรียบในความสัมพันธ์เหมือนกันนะครับ มันจะทำให้การที่คุณซื่อตรงต่อความรู้สึกของคุณเนี่ยทำให้เขามองคุณดีขึ้นนะครับ เพราะถ้าเกิดว่าคุณโดนเขาเอาเปรียบเขาอาจจะลองใจคุณอยู่ก็ได้ถูกไหมฮะ แล้วพอคุณยอมให้เขาเอาเปรียบ เขาก็จะเริ่มคิดแล้วว่า เอ๊ะ ถ้าเรื่องแค่นี้คุณยังแก้ปัญหาให้ตัวคุณเองไม่ได้นะครับ ในอนาคตคุณจะปกป้องความรักของตัวคุณเองได้ยังไง นะครับ ต้องระวังในเรื่องนี้นะครับ แล้วก็ซื่อตรงกับความรู้สึกตัวเองให้มากๆนะครับ แต่การแก้ปัญหาไม่ใช่ว่าแก้ด้วยอารมณ์นะครับ ต้องแก้ด้วยเหตุผลนะ ถ้าเกิดว่าถูกลองใจอะไรหรืออะไรก็ตามนะครับ ไม่ใช่ว่าแบบไปฟาดงวงฟาดงาใส่เขาอะไรแบบนั้นนะครับ คุณจะต้องคุยกันด้วยเหตุผลนะครับ แก้ปัญหาและหาทางออกร่วมกัน ด้วย solution ที่มัน win-win ทั้งคู่นะครับ ถึงจะช่วยให้คุณเนี่ย แก้ปัญหาในเรื่องของความสัมพันธ์นี้ไปได้ แล้วก็จะเป็นการปูพื้นฐานความสัมพันธ์ที่ดีของคุณเองในอนาคตด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูใบต่อมานะ Claim your independence นะครับ แล้วก็อีกสองใบนะฮะ โอเค Don't let your past hold you back นะครับ และใบสุดท้าย It's up to you นะครับ สิ่งที่ เอ่อเรียกว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์กับจักรวาลนะครับ ส่งข้อความมาเนี่ย มัน alignment เดียวกันหมดเลยกับใบแรกเลยนะ นั่นแปลว่าในเรื่องของการซื่อตรงต่อความรู้สึกของคุณเองนะครับ เป็นเรื่องที่สำคัญมากนะครับ ผมเชื่อว่าถ้าดูจากนี้เป็นไปได้เลยว่าชาวราศีตุลหลายๆคนที่มีคู่แล้วนะครับ คุณอาจจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่เรียกว่าถูก take benefit นะครับ ถูกเอาเปรียบ มาละมาเรียกว่าเหมือนสักระยะหนึ่งแล้วนะครับ คือก่อนหน้านี้คุณคบกับเขาคุณอาจจะไม่เจอสถานการณ์นี้ แต่พอมาถึงจุดหนึ่งเขาลองใจคุณหรือว่าเขาทำอะไรบางอย่างที่เรียกว่าเหมือนกับเอาเปรียบคุณ แต่คุณปล่อยให้เขาทำมาอยู่เรื่อยๆนะครับ เลยกลายเป็นว่าเขาคิดว่าทำได้ นะทีนี้คุณต้องเคลมนะครับ เคลมสิทธิ์ของคุณนะ ให้ความสัมพันธ์มันกลับมาในรูปแบบที่เท่าเทียมกันทั้งสองฝ่ายนะครับ นี่คือเอกลักษณ์ของราศีตุลเลยนะครับ ก็คือตาชั่งนั่นแหละนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างของคุณคือตาชั่ง บางทีบางครั้งอาจจะอิงในเรื่องของความยุติธรรมและอยุติธรรมมากเกินไป จนไม่ได้สนใจความสัมพันธ์ ก็เป็นไปได้ นั่นคือชาวราศีตุลที่มีความเข้มแข็งในบุคลิกของตัวเองนะครับ แต่ชาวราศีตุลหลายๆคนเนี่ย เรียกว่าอ่อนแอในเรื่องของความสัมพันธ์นะครับ คุณอาจจะเจออะไรบางอย่างในชีวิตมาแล้วทำให้คุณรู้สึกว่าคุณกลัวที่จะสูญเสียความสัมพันธ์ไปนะครับ คุณเลยกลายเป็นปล่อยให้เขาเอาเปรียบนะครับ เป็นอันอันนี้มันจะเป็นการที่ทำให้คุณเองอ่ะเสีย energy energy ของคุณมันจะเกิดความไม่สมดุลเกิดขึ้นนะครับ ก็ต้องปรับตรงนี้ให้ได้นะครับ ก็ครบถ้วนแล้วนะครับสำหรับดวงชะตาของชาวราศีตุลประจำเดือนธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะครับ เป็นเดือนสุดท้ายของปีแล้วนะครับ ชาวราศีตุลที่ผ่านอุปสรรคปัญหาทั้งหลายมาตลอดทั้งปีนะครับ ก็ขอให้คุณเนี่ยในปีนี้นะครับ สิ่งต่างๆที่แย่ๆจบลงนะเมื่อข้ามปีไปแล้วนะครับ ปีหน้าฟ้าใหม่ ขอให้คุณได้พบกับความสำเร็จนะครับ ได้พบกับโอกาสที่ดีในเรื่องของการงานการเงินนะครับ แล้วก็ได้เจอกับความรักดีๆ หรือถ้าความรักที่มีอยู่แล้วก็มี การเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็เช่นเคยนะครับสำหรับคำถามโบนัสหนึ่งคำถามสำหรับทุกท่านนะครับ ก็อย่าลืมอ่านกติกาที่ช่อง description ด้านล่างคลิปนี้นะครับ แล้วค่อยแล้วก็ถามเข้ากันมาได้ถามเข้ามากันได้เลยนะฮะ โอเค ก็ครบถ้วนแล้วครับ แล้วเดือนหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับ